ซาโตชิ นากาโมโตะผู้สร้างบิตคอยน์บุคคลปริศนา ที่โลกรู้จักเพียงชื่อแต่ไม่เคยเห็นตัวตน ทำไมคนคนหนึ่งที่สร้างนวัตกรรมพลิกโลกกลับเลือกที่จะหายไป และไม่เผยตัว การซ่อนตัวนี้ไม่ใช่เพียงความลึกลับแต่มีเหตุผลบางอย่าง เราจะมาวิเคราะห์สิบเหตุผลว่าทำไมซาโตชิถึงตัดสินใจเช่นนี้ สิบ เหตุผลซาโตชิปกปิดตัวตน ข้อ หนึ่ง ความปลอดภัยส่วนบุคคล ซาโตชิอาจตระหนักถึงอันตรายที่มาพร้อมกับการเป็นบุคคลสาธารณะ โดยเฉพาะผู้สร้างสกุลเงินดิจิทัลที่ท้าทายระบบการเงินดั้งเดิมการเปิดเผยตัวตน จะดึงดูดความสนใจจากรัฐบาลที่อาจมองว่าบิตคอยน์เป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของเงิน fiat currency นอกจากนี้ยังเสี่ยงต่อการถูกขู่ กรรโชกหรือโจมตีจากอาชญากรไซเบอร์ ที่ต้องการบิตคอยน์จำนวนมหาศาล ของเขาการปกปิดตัวตน จึงไม่ใช่เพียงความลึกลับแต่เป็นเกราะป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ข้อ สอง การหลีกเลี่ยงการควบคุม หากซาโตชิเผยตัวตนเขาอาจเผชิญแรงกดดัน จากรัฐบาลหรือองค์กรขนาดใหญ่ให้แก้ไข หรือควบคุมระบบของบิตคอยน์การซ่อนตัวทำให้บิตคอยน์คงไว้ ซึ่งหลักการ Decentralization อย่างสมบูรณ์ไม่มีผู้สร้างคนใดมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงเครือข่ายการตัดสินใจทั้งหมดเป็นของชุมชน ซึ่งสะท้อนอุดมการณ์ของซาโตชิอย่างชัดเจน ข้อ สาม การป้องกันภาษีย้อนหลังซาโตชิถือครองบิตคอยน์ประมาณ หนึ่ง ล้านบิตคอยน์ซึ่งคิดเป็นมูลค่ามหาศาลในปัจจุบันหากเปิดเผยตัวตนอาจทำให้เขาต้องเผชิญกับการเรียกเก็บภาษีย้อนหลังจำนวนมหาศาลจากรัฐบาลหลายประเทศ การเก็บตัวตนเป็นความลับช่วยให้เขาหลีกเลี่ยงภาระภาษี และการตรวจสอบทางการเงิน ข้อ สี่ ปกป้องอิทธิพลต่อการพัฒนา ถ้าซาโตชิเผยตัวการพัฒนาบิตคอยน์อาจถูกชี้นำด้วยความคิดเห็น และความต้องการของเขาการปกปิดตัวตน ช่วยให้บิตคอยน์เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติผ่านกระบวนการตัดสินใจของชุมชน ไม่ใช่การชี้นำจากผู้สร้างเพียงคนเดียวการกระจายอำนาจในการพัฒนานี้ เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้บิตคอยน์แตกต่างและแข็งแกร่ง ข้อ ห้า หลีกเลี่ยงอิทธิพลของตลาด ตลาดคริปโตมีความผันผวนสูงหากซาโตชิ เผยตัวทุกคำพูดการกระทำหรือแม้แต่การซื้อขายบิตคอยน์ของเขาจะส่งผล โดยตรงต่อราคาอาจทำให้เกิดการเก็งกำไรอย่างรุนแรง และบิดเบือนกลไก ตลาดการปกปิดตัวทำให้ตลาดบิตคอยน์เดินไปตามกลไกธรรมชาติ โดยไม่ถูกครอบงำจากอิทธิพลของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ข้อ หก การรักษาความเรียบง่าย และความบริสุทธิ์ของบิตคอยน์การไม่เปิดเผยตัวของซาโตชิทำให้บิตคอยน์ไม่ถูกผูกติด กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งช่วยรักษาความเรียบง่ายและบริสุทธิ์ของอุดมการณ์บิตคอยน์หากซาโตชิ เปิดเผยตัวระบบอาจกลายเป็นลัทธิบูชาบุคคล และความสนใจอาจเบี่ยงเบนไปจากเทคโนโลยี และอุดมการณ์ที่แท้จริงการซ่อนตัวช่วยให้บิตคอยน์ถูกตัดสินด้วยคุณค่าของมันเองไม่ใช่ด้วยตัวบุคคล ข้อ เจ็ด การป้องกันการบังคับจากฝ่ายกฎหมาย การสร้างสกุลเงินดิจิทัลที่ไม่มีรัฐบาลควบคุมอาจทำให้ซาโตชิเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีทางกฎหมายการซ่อนตัวทำให้ยากต่อการติดตาม หรือบังคับให้ล้มเลิกโครงการบิตคอยน์จึงรอดพ้นจากการถูกทำลายก่อนที่จะเติบโต เป็นเครือข่ายระดับโลกอย่างทุกวันนี้ ข้อ แปด การสร้างความน่าเชื่อถือให้ระบบ หากซาโตชิเปิดเผยตัวระบบอาจถูกตั้งคำถามถึงความโปร่งใสความลับของเขากลายเป็นจุดแข็ง เพราะไม่มีใครสามารถกล่าวหาว่าบิตคอยน์ถูกสร้างเพื่อประโยชน์ส่วนตัวความน่าเชื่อถือของระบบ จึงยืนหยัดได้เพราะไม่มีบุคคลใดมีอำนาจเหนือมัน ข้อ เก้า การสร้างตำนานและความสนใจ การไม่เปิดเผยตัวตนทำให้ซาโตชิ กลายเป็นตำนานความลึกลับดึงดูดความสนใจจากผู้คนทั่วโลกช่วยให้บิตคอยน์เป็นที่สนใจและถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ตำนานนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเสน่ห์ และเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครของบิตคอยน์ข้อ สิบ การวางรากฐานให้บิตคอยน์เป็น Store of Value ซาโตชิรู้ดีว่าการเปิดเผยตัวอาจกระทบต่อการยอมรับบิตคอยน์ในฐานะ Store of Value การซ่อนตัวทำให้บิตคอยน์กลายเป็นสินทรัพย์ที่ผู้คนเชื่อมั่นเพราะเทคโนโลยี และหลักการมากกว่า การเชื่อมั่นในตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งการปกปิดตัวตน จึงเป็นการวางรากฐานให้บิตคอยน์เติบโต และกลายเป็น Store of Value ที่แท้จริง นี่คือ สิบ เหตุผลที่ซาโตชิ นากาโมโตะเลือกปกปิดตัวตน กดติดตาม StackZ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเงินเฟ้อการเงิน และบิตคอยน์แล้วพบกันในคลิปต่อไป
Stacksats, stayhumble.